บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ประกาศด่วนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะคุณผู้ชม ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมากและในส่วนของคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยตอนบนค่ะมีการประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือนะคะจะประกอบด้วยเชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์แล้วก็จังหวัดตากค่ะพี่น้องประชาชนทางภาคเหนือก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีค่ะมีสกลนครนครพนมแล้วก็จังหวัดมุกดาหารส่วนมากจะเป็นจังหวัดที่ติดกับลำน้ำโขงนะคะก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ภาคกลางค่ะจะมีจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลด้วยนะคะส่วนภาคตะวันออกค่ะก็จะมีจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีจังหวัดตราดค่ะแล้วก็ภาคใต้มีจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองแล้วก็พังงาค่ะดูแลสุขภาพระมัดระวังด้วยนะคะในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พายุลูกนี้ พายุลูกนี้ลงล่างโค้งล่างนะแน่นอนเข้าปะทะตรงๆคือที่น่าน ตอนนี้นะที่น่านเลยนะแนวโน้มชัดอย่างนั้น
ค่ะ
แม้ว่าเขาจะเป็นแค่เพียงไต้ฝุ่น ไม่เหมือนกับซูเปอร์ไต้ฝุ่นแต่มันจะต่างกันที่ลมเท่านั้นเอง นั้นฝนก็ยังตกหนักอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราคาดการณ์ว่าฝนจะตกในสองวันนี้มากกว่าสองร้อยมิลลิเมตรนะครับอาจจะไปถึงห้าร้อยมิลลิเมตรเพราะฉะนั้น มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแน่นะ
แนวโน้มจังหวัดไหนที่น่าจะเจอแน่ๆกับฝนที่หนักแบบนี้
ฝนที่หนักแบบนี้มีน่านเชียงรายพะเยาเชียงใหม่ อุตรดิตถ์แพร่ นะ
ค่ะ
หนักๆนะครับแล้วนอกนั้นก็ภาคอีสานตอนบนก็จะลองลงมาอาจจะร้อยถึงสองร้อยมิลนะตอนนี้พอมากกว่าร้อยมิลเราก็กังวลอยู่แล้วนะเพราะว่าเราต้องถือว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นการไม่ปกติ เนื่องจากพายุเข้านะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องแจ้งเตือนให้ประชาชนเขาช่วยตัวเองให้ได้ก่อนในขั้นต้น นะครับครับผม
ค่ะทีนี้คนก็จะบอกว่าทีนี้ถ้าตกแบบสองร้อยเนี่ย ในหน้างานของเขาอะเขาควรเตรียมพร้อมอะไรคะอาจารย์
อ่ะแน่นอนอ่าอันดับแรกเลยถ้าเขาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่ เครื่องไม้เครื่องมือไม่มีอย่างเงี้ยนะครับท้องถิ่นเขาก็ควรจะไปรับตัวออกมาเลย นะเพราะว่า เครื่องไม้เครื่องมือไม่มีระยะเวลาตกแล้วมาเลย อย่างเงี้ยสำคัญมากเพราะว่าความสูญเสียชีวิตมันเป็นเรื่องสำคัญนะอันนี้ท้องถิ่น
มันแวบเดียวอะเนาะ
อ่าท้องถิ่นต้องให้ความสำคัญก่อนนะ
อืม
เรื่องที่สองตามมาคือว่าถ้าแม่น้ำใดก็ตามที่เรามีเครื่องมือวัดเช่นแม่น้ำปิงแม่น้ำยมอย่างเงี้ยมันก็จะมีการแจ้งเตือนในระดับความรุนแรงอีกต่อไปนะหลังจากนี้เราแจ้งข่าวสารก่อนแจ้งเหตุใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็ติดตามในพื้นที่วันที่ยี่สิบเอ็
ค่ะ
ยี่สิบสอง ระดับน้ำล้นตลิ่งแล้วจะเข้าท่วมชุมชนแล้ว มีการคาดการณ์มาอีก สิบ ชั่วโมงข้างหน้า ทีนี้เราจะส่ง Extreme Alert ไปอีกทีหนึ่งว่าให้ บริเวณนี้ให้ย้ายรถทันทีให้ข้าวของภายใน สิบ ชั่วโมงจะมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ต้องเตือนเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้
คือจะบอกช่วงเวลาไปเลย
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
นั้นแต่ตอนนี้ไม่สามารถบอกได้ เพราะว่าทิศทางพายุอย่างเงี้ยเออมันอยู่สามวันสี่วันเนี่ยมันยังบอกไม่ได้ครับ
มันยังอยู่อีก ไกลอยู่ ค่ะ ค่ะ
ครับ
คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ